และสุดท้ายก็คือนมข้นจืดค่ะ นมข้นจืดจะมีลักษณะเป็นน้ำเหลวอย่างนี้นะคะ เวลาเลือกซื้อก็ให้ซื้อตามกระป๋องที่วิโชว์เลยค่ะ
บ้านเราสตอรี่
สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะมาสอนชงโกโก้เย็นสูตร ห้า ลิตร สูตรนี้เอาไว้ทำขายได้เลยนะคะ ไปดูส่วนประกอบกันค่ะ น้ำเปล่า ห้า ลิตร ผงโกโก้ตาดิมมี่ใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม น้ำตาลทราย สามร้อย กรัม ผงครีมเทียมตราคอฟฟี่เมท สองร้อย กรัม นมข้นหวานตราคาร์เนชั่น ขนาดน้ำหนักสุทธิ ห้าร้อยห้า กรัม ใช้ สอง กระป๋องนมข้นจืดตราคาร์เนชั่น ขนาดน้ำหนักสุทธิ สี่ร้อยห้า กรัม ใช้ สอง กระป๋อง เริ่มทำกันได้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกให้เรานำน้ำเปล่า ห้า ลิตรนี้ไปตั้งไฟให้เดือด และระหว่างที่เรารอน้ำเดือดนะคะ วิก็จะเตรียมผสมผงโกโก้ น้ำตาลทราย แล้วก็คอฟฟี่เมท คนสามอย่างนี้ให้เข้ากันเลยนะคะ วิทำอย่างนี้ก็เพื่อให้ผงโกโก้เนี่ยเขาละเอียดเนื้อเนียนยิ่งขึ้นค่ะ เวลาเรานำไปชงกับน้ำร้อนๆเนี่ยเขาจะได้ละลายง่าย นี่นะคะ เนียนขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ได้อย่างนี้แล้วเราก็รอน้ำเดือดนะคะ พอน้ำเดือดแล้วเราปิดแก๊สแล้วก็รีบยกมาเลยนะคะ ยกมาแล้วเนี่ยก็ให้เราใส่ผงโกโก้ที่เราผสมไว้ได้เลยค่ะ ยังไม่ต้องรีบคนนะคะให้เราตามด้วยนมข้นหวานได้เลย ใช้สองกระป๋องค่ะ ขูดลงไปให้หมดนะคะ และสุดท้ายก็คือนมข้นจืดค่ะ นมข้นจืดจะมีลักษณะเป็นน้ำเหลวอย่างนี้นะคะ เวลาเลือกซื้อก็ให้ซื้อตามกระป๋องที่วิโชว์เลยค่ะ ใส่ลงไปครบทุกอย่างแล้วก็ให้เราคนให้เข้ากัน คนไปเรื่อยๆนะคะสำหรับผงโกโก้เนี่ยเขาจะละลายช้านิดนึงค่ะ แต่ก็ไม่นานนักนะคะ ยิ่งถ้าเราไม่นำไปคนใส่กับน้ำตาลทรายก่อนเนี่ยเขาจะยิ่งลอยตัวแล้วก็จับก้อนค่ะ จะละลายยากกว่านี้นะคะ ตอนนี้ผงโกโก้ก็ได้ละลายไปจนหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำโกโก้ของเราข้นๆเลยนะคะ พอเย็นตัวลงแล้ววิก็ได้นำมาใส่โหลไว้แบบนี้ค่ะ เวลาเราจะกินหรือว่าเวลาเราจะขายเนี่ย ก็ให้ตักใส่น้ำแข็งเป็นแก้วๆนะคะ หรือถ้าใครจะไม่ทำแบบวิก็ได้ค่ะ ก็สามารถนำใส่ขวดบรรจุนะคะ แล้วก็แช่ตู้เย็น เก็บไว้ได้นานสองอาทิตย์ค่ะ ก่อนจะตักก็คนสักเล็กน้อย เพราะว่าเขาจะมีการนอนก้นนะคะ ตักใส่ลงไปหนึ่งกระบวยค่ะ ก็จะเต็มแก้วพอดี ชิมกันดูค่ะ อืม อืม ชื่นใจมากค่ะ หอมโกโก้นะคะ แล้วก็มีความมันนำหวานตามค่ะ ทางบ้านลองไปทำกันดูได้เลยนะคะ สูตรนี้ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดีค่ะ วันนี้วิขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ